มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้ เป็นพระหลักนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อย่อย เป็นเนื้อทองแดง ผิวไฟออกลุ้งๆนิดๆนะครับ ออกลุ้งๆผิวลุ้งๆผิววิ่งเลยลุ้งๆออกลุ้งๆนี่นะครับโค้ด ดูไก่ ดูใบหน้าหลวงพ่อ เหรียญนี้จะ ลุ้งมากครับ ออกลุ้งมาก นะครับ ดูใบหน้า จมูกของรวยทันใจนี่จะเป็นมนๆนะครับ จะไม่อันนี้แต่ว่าสวยสวยมากครับ ดูครับ อันนี้เป็นเลขโค้ดนะครับ7592นะครับ7592นะครับ ดูความลงของเหรียญครับ ลงใบหูของหลวงพ่อก็ลงนะครับออกลง ผิวจะตึงนะครับเหรียญนี้ของมันจะเป็นผิวตึงนะครับ ผมเลี่ยมเก็บผัดผิวทุกอัน เนี่ยประเด็นสำคัญคือมันมี เขาเรียกอะไร signature ตรงนี้ครับผม ดูเกศาของหลวงพ่อนะครับ คือผมได้มา กับ เขาเช่ามากับมือเลยครับ เขาจะเช่ามากับมือของหลวงพ่อเลย ที่กุฏิที่วัด ก็ได้ไล่ได้เกศาของหลวงพ่อมา เส้นเกศาของหลวงพ่อนี่ครับ จะเป็นแบบเส้นเอ็นเลย เนี่ยดูครับ จะขาวใสเหมือนยังไง เหมือนเส้นเอ็นเลยครับง่ายๆ จะเป็น เนี่ยครับ สายสิญจน์ แล้วก็เกศาของหลวงพ่อ เป็นไงครับ เหมือนเส้นแก้วเลย ดูครับ ดู ความคมของเหรียญ ปัจจุบันเหรียญเก๊มาเยอะนะครับ ถ้าก็ศึกษากันก็ค่อยสะสมนะครับ ปัจจุบันเหรียญเก๊เลียนแบบมาเยอะมาก สีมารวยทันใจ ผมชอบตรงนี้ยันนี้มาครับ ยันเถาะล้อมครับ ตรงนี้ข้างๆยันเถาะล้อมข้างบนเลข63ก็จะเป็นณชา ลีตินะครับ มียันของ พระศรีวลีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะ ข้างล่างเขาจะเขียนว่า รวยทันใจ รุ่นรวยทันใจนะครับ ปี58นะครับ ทันนะครับแท้ทันนะครับผม เล่นถ้าจะเล่นก็เก็บพระแท้ทันแนะนำผมแนะนำ เก็บแท้ทัน ตาม กำลังศรัทธาของเรานะครับ ผมก็ มีกำลังเก็บแค่ทองแดงนี่แหละครับ ก็เป็นสมบัติให้ลูกให้หลาน ได้ดู ดูความตึงของผิวนะครับ เนี่ยผมชอบยันนี้มาก มันมีความ สวยมากครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับผ่านไหม เพื่อนๆคิดว่าไงผ่านไหม ผ่านไหมครับ เหรียญนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ